น้องต้นปูนสวัสดีครับ วันนี้น้องต้นปูนมาเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีครับ ที่กาญจนบุรีบ้านของคุณอาครับ อันนี้คือกรงหมีนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้องกวางครับ มีพี่เสือด้วยครับ พี่สิงโตก็มีครับ ตอนเล่นอยู่ใต้ต้นไม้มีรถทหารด้วย อันนี้เสือดาวครับ นอนอยู่บนโขดหินครับ เอาแครอทให้พี่กวางกันเลย พี่อูฐก็มีครับ อันนี้น้องกวางน้อยไม่ยอมกินแอปเปิ้ลครับ ต่อไปเป็นม้าลายครับ ลายสวยมากๆครับ ผมป้อนแครอทเขากินอร่อยมากเลยครับ พี่ยีราฟก็มาครับ ผมกลัวพี่ยีราฟงับมือมากเลยครับ แต่คราวนี้เป็นน้องม้าลายตัวน้อยนะครับ น้องๆน่ารักมาก พี่ยีราฟมากินแอปเปิ้ลอีกแล้ว ตอนนี้ผมมาดูการแสดงจระเข้ครับ จระเข้ตัวใหญ่มากๆเลยครับ สนุกมากเลยครับ กลัวจระเข้งับคอพี่เขามาก อันนี้เป็นกรงจระเข้นะครับ อันนี้ม้าแคระนะครับ อันนี้ไก่ฟ้าครับ จิงโจ้น้อยแล้วก็คาปิบาร่า น้องหมูป่าแล้วกวางครับ สุดท้ายเป็นน้องเต่าครับ